สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Impact Arena นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ เป็นงานที่ภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ร่วมกันจัดขึ้นค่ะ ให้เด็กนักเรียนและประชาชนทั่วไปมาชม เดี๋ยวเราตามไปดูในงานกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
เบียร์ค่ะ
บูธนี้คือบูธอะไรเอ่ย
บูธของรัชกาลที่เก้าค่ะ คือเป็นพระพระองค์มีพระปรีชาความสามารถหลายด้านค่ะ แต่ว่าอย่างที่เรารู้ก็ก็คือหลายด้าน แต่ว่าที่เรายกมาโชว์ก็คือเก้าด้านค่ะนี่ก็จะเป็นหลักการค่ะ ที่พระองค์นำมาทฤษฎีปฏิบัติค่ะ แต่ว่าพระองค์ไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะแต่ว่าเป็นการเป็นคนคิดขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้รัฐบาล รัฐบาลก็จะแบบว่าเริ่มดำเนินการแบบช่วยเหลือประชาชนเพื่อมีสิ่งต่างๆ อันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม หลักการที่เป็นทฤษฎีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโครงการพระราชดำริที่พระองค์ทรงเริ่มทำนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือโครงการผลไม้ที่จันทบุรีค่ะ
อ๋อ
อย่างที่เรารู้ว่าแบบว่าส่งออกประเทศไทยก็เป็นทุเรียนเป็นหลัก แต่ว่าเรามีการแบบว่าทดลองผสมพันธุ์ทุเรียนค่ะ มีทั้งหมด เก้า สายพันธุ์ แต่ว่าก็ใช้ชื่อเรียกเป็น หนึ่งถึงเก้า ค่ะ อันนี้เป็นซังเชือกปกติเราจะเห็นเป็นปะการัง เป็นแบบว่าบ้านปะการังใช่ไหมแต่อันนี้คือซังเชือกที่แบบว่าเป็นที่อยู่อาศัยของปลาค่ะ
อ๋อ
ที่เราทำเป็นโมเดลแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแนวตรงๆเหมือนปะการัง เรือก็จะสามารถหาทางซิกแซกไปได้เรือประมงใหญ่ ชาวบ้านไม่สามารถไปเก็บปลาได้ แต่อันนี้เพื่อแบบว่าถ้าเราทำแบบนี้เรือใหญ่ก็จะเข้าไปไม่ได้ ชาวบ้านก็สามารถไปเก็บปลาเพื่อไปหาเลี้ยงอาชีพตัวเองได้ค่ะ ธนาคารปูค่ะเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าเราเอาปูที่เป็นไข่ไปหมด ปูก็จะไม่เกิดระบบนิเวศไหลหมุนเวียนมันก็จะไม่มีค่ะ ใช้เป็นการเอาไข่ปูอะไปฝากไว้ที่ธนาคารเพื่อแบบเป็นการเพาะเลี้ยงปูต่อไปค่ะ อันนี้คือความสำเร็จที่แบบว่าทำขึ้นมาทั้งหมดก็คือมีกะป่าชายเลนทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวแก่คนที่แบบมาเที่ยวหรือสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ต่างๆค่ะ อันนี้เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าต้นน้ำป่าทดแทนนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็น mind map ไหลไปตามเนี้ยค่ะหลายอย่างที่พระองค์แบบเริ่มไปดูป่าดูแต่ละที่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบเป็นการเอาหลักการทั้งหมดมาน้อมนำนะคะแบบว่าส่งต่อไปต่อให้แบบประชาชนได้เข้าถึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันอีกบูธหนึ่งนะคะ พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือบูธอะไรเอ่ย
เป็นบูธบูธใหญ่คือบูธ เทศนิทรรศการเทิดพระเกียรติครับผม
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นโซนบูธย่อยออกมาครับ ก็จะมี แสดงพระราชกรณียกิจต่างๆอะครับผม
แล้วอันนี้คือพี่ทำอะไรอยู่คะ
กำลังสาวไหมอยู่ครับผม
สาวไหม
ใช่สาวจากมาจากรังไหมครับรังไหมแบบนี้เลยครับ
อันนี้หนูจับได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
ก็จะนิ่มๆแล้วเรามาทำอะไรต่อ
ใช่ครับนิ่มๆเราก็เอามาต้มครับผม ไอตัวที่ยังไม่ได้ออกจากรังไหมครับ เราก็เอามาต้ม
อ๋อไอ้นี่มันมีตัวด้วย
ใช่ครับ ส่วนตัวที่ออกมาจากรังไหมแล้วจะเป็นแบบแบบนี้ครับ มันจะเป็นรูเราจะใช้ไม่ได้ครับ ไหมมันจะขาด
อ๋อ
เราก็เลยต้องใช้ตัวแบบที่ยังอยู่ข้างในรังไหมครับ เอามาต้มครับ แล้วก็ ตีตีครับ ตีให้ให้เส้นรังไหมมันพันกันครับ แล้วก็ร้อยขึ้นมา ดึงดึงมาเรื่อยๆแบบเนี้ย
ลอยขึ้นมาเป็นเส้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็จะได้เป็นเส้นเส้นไหม
พี่กว่าจะได้แต่ละเส้นมันยาก
ก็ยากอยู่ครับ ขั้นตอนมันก็ยุ่งยากอยู่เหมือนกันครับ
ก็เนี่ยหนูเห็นมันขึ้นมาเส้นเดียว
เส้นเดียวอันนี้คือมันรวมกันหลาย ๆ เส้นจากหลาย ๆ รังครับ มันรวมกันเป็นเส้นเดียว
อ๋อ
แล้วมันก็จะเหนียวอยู่พอสมควรครับ นี้เราก็ต้องตีไปเรื่อย ๆ ให้เหมือนให้ มันพันมาพันกันนะครับ
ขึ้นมาเป็นเส้นเดียว
ใช่ครับ
แล้วแล้วเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อ ทอ
อันนี้อันนี้เสร็จแล้วใช่ครับ เราก็เอาไปทอได้
ทอแบบเนี้ยเหรอ
อันนี้เป็นเครื่องการเอาเข้ากระสวยอีกทีหนึ่งครับผม เพื่อที่จะเก็บไปใช้ใช้งานครับ
เป็นกี่จำลองค่ะ
อันนี้จำลอง
อันนี้เราเรียกว่าฟืม
จะจะทอผ้าอ่า
แล้วนู้นเรียกว่าตะกอ
ถ้าเราถ้าเราไปไปได้อยู่ด้านไหน เราต้องเหยียบลงไปด้านนั้นเลย แต่ข้างเดียวเพื่อว่าเราจะสอด เราก็จะสอด เอ่อโดยปกติการทอผ้าตรงนี้เขาจะใช้กระสวย ถ้ากระสวยก็จะผลักวิ่งไปได้เลย แต่ทีนี้อันนี้เป็นผ้าฝ้ายแล้วเราทำทำเพื่อเป็นการสาธิต ก็เลยใช้ไม้ นะคะ ก็จะดึงมา พอดึงมาแล้วก็จัดจัดระเบียบ อ่า วิธีจัดระเบียบคือดึงเฉียง แล้วก็ทบเฟิร์นเข้ามา เนี่ยก็ ต้องจับริมไว้ให้มันเรียบ ถ้ามันหดเข้ามาอย่างเงี้ยผ้ามันจะทอต่อไม่ได้
อ๋อ
อ่า ต้องระวังนิดนึง แล้วก็กระแทกเฟิร์นเข้ามา เห็นใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตีให้มันแน่น แล้วก็เปลี่ยนข้างอย่างเงี้ยค่ะ
ลอย ก็ทำสลับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ่าสลับไปสลับมา อ่าแล้วเราเช็คดูว่ามันไม่ได้ติดเส้นบนเส้นล่างโอเคดึงผ่านไปได้เลย อ่าผ่านแล้วเอาไม้วาง
หนูกลัว
เอาไม้วางก่อนเอาไม้วางนี้ก่อนไม่ใช่วางนี้ อ่าเพื่อเราจะได้เช็คเส้น จับด้านนี้ไว้เออแล้วเฉียงขึ้นมือซ้ายเฉียงอ่าถูกต้อง อ่ากระแทกเฟิร์มขึ้นมาเลยค่ะ
กระแทกเลยเหรอคะ
จับนี่ค่ะ
จับอันนี้
จับตรงกลางฟึบเข้ามา
ให้หนูดึง
อ่าฟึบเข้ามาเลยนั่นแหละสองที อ่าได้แล้วแล้วก็เปลี่ยนเท้า เปลี่ยนเท้าเหยียบข้างซ้าย
เปลี่ยน ข้างซ้าย
อ่า อ่าเหยียบข้างซ้ายอ่าแล้วก็กลับสองซ้ายกลับมา เช็คได้เลยว่าไม่ติดนะโอเคนี่ตาดีเห็นไหมสอนได้รวดเร็ว
มันต้องฝึกไว้ครับ
เออ
แล้วก็เฉียงขึ้น
เออ อ่าเฉียงขึ้นปล่อยกระแทกเฟิร์ม
แล้วก็หนูเหยียบได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยจึ๊กสองที เห็นไหมก็ได้ลายแล้ว
ค่ะเราก็มาต่อกันอีกบูธนะคะบูธนี้เป็นแบคทีเรียค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสครับผม และ แบคทีเรียตัวเนี้ยเนี่ยจะอยู่ในพวกโยเกิร์ตรีทาเก้นยาคูอะไรพวกนี้ครับที่เรากินเข้าไปพวกนมเปรี้ยวต่างๆครับผม
ขอต้อนรับนักเรียนจากโรงเรียนเสวิทยาเข้าสู่นิทรรศการ Food and Fit สนุกหยุดโรคหนึ่งสองสามเฮ้ เข้าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดร้านก่อนเข้าไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับอันนี้บูธอะไรอะครับ
ค่ะ บูธ German Pavilion ค่ะ ได้ยินไหม German Pavilion ค่ะ เป็นเอ่อบูธของสถานทูตเยอรมันนะคะ ซึ่งธีมของเราก็คือ Let's create our sustainable now นะคะ ค่ะ ก็คือการที่เอ่อสร้างทรัพยากรหรือว่านวัตกรรมหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนนะคะ เพื่อที่จะลดส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้น้อยที่สุดนะคะ อะไรที่ใช้ซ้ำได้ อะไรที่สามารถหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ ก็ให้ใช้กันนะคะ อย่างเช่นบูธของเรานะคะ บริษัทโอลิกสแตนเลสนะคะ ประเทศไทย ก็เป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนเอ่อนำเศษสแตนเลสนะคะ ส่งออกไปสู่ยังเอ่อโรงหลอมนะคะ เพื่อที่จะผลิตสแตนเลสเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ทีนี้ก็เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเศษสแตนเลสหลากหลายประเภทนะคะ มีเป็นเหล็กชุบนิกเกิลนะคะสแตนเลสเกรด สี่ศูนย์สาม ค่ะ แล้วก็ สามศูนย์สี่ เกรดนี้ สามศูนย์สี่ เนี่ยนะคะ น่าจะเคยเห็นกันทั่วๆไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นเกรดที่ว่าใช้กันเยอะนะคะ คุณจีคะ
ค่ะ
อธิบายถึงว่ามันมายังไงคะ ถึงมาได้ก้อนนี้นะคะ การรีไซเคิลมันเริ่มจากไหนนะคะ
อ๋อ การรีไซเคิลนะคะ ก็เริ่มจากการรวบรวมเศษสแตนเลสพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เศษสแตนเลสที่ไม่ใช้แล้วเราก็จะส่งไปยังเตาหลอม เพื่อที่จะหลอมออกมาใหม่
ค่ะ
ก็คือพอหลอมเนี่ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างการหลอมแค่จากเตาหลอมเล็กจากในแบบของทางบริษัทของเราเฉยๆอะค่ะ
ค่ะ
คือพอรวบรวมจากเศษเหล่านี้หลอมออกมาเป็นแบบนี้ สุดท้ายเราก็จะนำไปสู่การกระบวนการเอ่อรีดแล้วก็เป็นแผ่นสแตนเลสออกมา แล้วก็นำมาผลิตสินค้าเหล่านี้ออกมาใหม่ค่ะ ค่ะเด็กๆดูได้นะคะ
ค่ะ ของจริงเลยค่ะ
จริงเลยค่ะ ล็อกแล้วไม่มีกุญแจเปิดนะคะลูก รักแล้วเอากลับบ้านด้วยเลย
สแตนเลสต่าง
ดูได้ค่ะอันนี้เป็นเอ่อการรีไซเคิลสแตนเลสกลับนำมาใช้ใหม่ค่ะ
ๆรีไซเคิลสแตนเลสมีไข่นี่
ใช่ มีไข่ด้วยของที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่าสแตนเลสที่เราชำรุดแล้วอะค่ะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
หนักจังเลย
ค่ะ เนี่ยลองอันนี้จิ้มดูไหมดูที่มันมีดูดติดไหมเอ้าทำไมมันติดอ่ะเอ้าเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ดูสิดูสิจิ้มสิอันไหนติดบ้างอ่ะ โอเค
เอ
ทำไมทำไมสแตนเลสมันดูดได้อะครับ
อ้าวทำไมมันติดอ่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อสแตนเลสที่เนื้อมันจะมาจากเนื้อเหล็กอยู่แล้วค่ะ ปกติเหล็กมันดูดติดอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราเอามาทำเอาเหล็กมาผลิตเป็นสแตนเลสก็คือเรามีการใส่สารโครเมียมกับสารนิกเกิลเข้าไปอะค่ะ
อันไหนดูดได้ไหนดูดไม่ได้คะ ดูดอะไรอะไรดูดได้อะไรดูด
ถ้า เนื้อที่ยังมีพวกนิกเกิลเข้าไปไม่เยอะมากหรือแทบไม่มีเลย มันก็จะยังคงเป็นเนื้อของเหล็กอยู่ ก็ยังสามารถที่จะดูดติดได้เหมือนเดิมค่ะหลังจากที่เราเพิ่มนิกเกิลเข้าไปเรื่อยๆ ค่าความอ่า
อันนี้มันหนัก
ดูดติดของมันก็จะลดลง แล้วเราก็จะก็คือกลายเป็นสแตนเลสที่ ดูดไม่ติด <laughs> มีทั้งสองประเภทดูดดูดไม่ติดก็คือสแตนเลสที่มีค่านิกเกิลค่อนข้างสูง คือไม่ต่ำกว่าเอ่อ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าที่เป็นดูดติดนั่นคือจะมีแค่ของค่าโครเมียมอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดูติดไหมคะนี่คือตัวอะไรเนี่ย
ดูติดแปลว่าอะไรคะ ดูติดแปลว่าอะไรเกรดต่ำหรือเกรดดี
ติดแปลว่าอะไร
โอ้ยเก่งมาก
โอ้ยเก่งจังเลย
ผมได้ยินที่พี่
เอาได้ยินที่พี่พูดเหรอคะ
ค่ะ
นี่เหล็ก ขาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็นแบตเตอรี่ใช่ครับเป็นปลอกแบตเตอรี่
หนูอย่าไป
จริงด้วย
นี่มันมากลูกเดี๋ยวมันบาดมือ
เออใส่
เออ
จับ
อ่าพอยังคะเล่นพอยังลูก
ดูไข่ที่ไข่ติดไหมไข่ติดไหม
ไข่ติดไหมดูไข่
ดูที่อันไหนติดไหนติดเอ้าไม่ติดเลยสักอันเหรอเนี่ย
ไข่อะไข่อะ
ช้อนส้อมที่เราติดไหมอ่ะ เอ้าทำไมนี่มันติดอ่ะ
โอ้จะยาวกว่านี้อีกเหรอลูก
ว้าวติดกระทะเลย
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มปรุบออกมาหมดเลยลูก ใจเย็นใจเย็น <laughs>